เอ้าเก็บแล้วบ่มานะ เก็บแล้วเก็บแล้ว เป็นของสภ.เขวาใหญ่ครับ สวัสดีวัน หยังมื้อนี้เหรอ วันศุกร์บ่สวัสดีวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2567 พอดีผมจะไปธุระมาพอสะดุดกวยของสภ.เขวาใหญ่ครับ ของสภ.เขวาใหญ่ จุดบริการประชาชน มีการเปรียบเทียบปรับข้างถนนเหมือนเดิม เปรียบเทียบปรับคือเก่าครับ เป็นของสภ.เขวาใหญ่ อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
ย่านแล้วย่านแล้ว
เป็นของสภ.เขวาใหญ่ครับผม มีการเปรียบเทียบปรับ เหมือนเดิม ปรับจ่ายตรงที่ จุดบริการประชาชน รถจอดขวางถนนไว้เลย มันเก็บแล้วครับมันเก็บแล้ว ถามหน่อย ใช่ ไม่ใส่หมวกกันน็อกใช่ไหม
คนซ้อนไม่ใส่ครับ
เท่าไหร่ครับ
200
200 จ่ายเงินสดใช่ไหมหรือโอน จ่ายเงินสด
โอนครับ ไม่เงินสด
อ๋อ เพิ่นมาเงินสด สแกน จ่าย 200 บ่ใส่หมวกกันน็อก สแกนจ่ายหรือโอนจ่าย 200 ครับ อยู่จุดบริการประชาชนครับ เป็นเส้นมหาลัยสารคามครับ ส่วนมากนี่บ่มีการว่ากล่าวตักเตือนครับ เน้นหมวกกันน็อก น้องๆ เขานี่ผู้ซ้อนนี่บ่ใส่หมวกกันน็อกนี่ปรับ 200 โอนจ่าย เป็นของ สภ.เขวาใหญ่ครับ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ของ สภ. นี่บ่มีป้ายห้ามเข้า บ่มีป้ายบอกเขตปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ เครื่อง สภ.เมืองครับ ของ สภ.เมืองสารคามนี่มีป้ายขึ้นติดไว้บอกเขตปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ ผู้บ่มีส่วนเกี่ยวข้องห้ามเข้า แต่ว่านี่เป็นจุดของ สภ.เขวาใหญ่ครับ บ่มีป้ายบอก อันนี้เป็นรถตาโล่ครับ รถตาโล่ ว่ามื้อนี้เพิ่นเก็บเร็ว แต่ปกติเพิ่นสิเก็บอยู่หว่างเที่ยงครึ่งครับ อันนี้จักโมงแล้ว นาฬิกากัน เกือบเที่ยงแล้วครับ แยกย้ายกันแล้วครับ ปกติป้ายตัวนี้เพิ่นจะเอาเก็บขึ้นไปรถ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่เก็บ เพิ่นเอาตั้งไว้นี่เลย ครับ เป็นจุดบริการประชาชน สภ.เขวาใหญ่ บริการ 20 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงมานะ เขียนไว้อย่างโก้ ยามคืนมาบ่มีครับ บ่มีไผดอกอยู่ในตู้นี่ ปิดเงียบ เขียนไว้ซื่อๆ ไปแล้วครับ แยกย้ายกันหมดแล้วครับ นักศึกษาหลายครับ มื้อนี้วันศุกร์ วันศุกร์ส่วนมากเพิ่นสิตั้งฮอดเที่ยงครึ่งหรือบ่ายโมงครับ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเก็บแล้ว พอดีผมมีธุระครับ สิไปปั๊ม ปตท. ข้างหน้านี่ครับ ของปั๊มเพิ่นโทรมาว่าตู้จ่ายมีปัญหา บัดให้ผมไปเบิ่งให้ ผมก็เลยว่าสิไปเบิ่งตู้จ่ายให้เพิ่น ตู้จ่ายน้ำมันมีปัญหา ล็อกบ่อยู่กันนะ ผมว่าสิไปเบิ่งให้เพิ่นจักคราว พอดีขี่มาผ่าน มาสะดุดกรวยก็เลยขอแวะลงหน่อยหนึ่ง อันลงมาแล้วเพิ่นอันเก็บกรวยซ้ำ เก็บป้ายเก็บกรวยหนีแล้ว ก็สวัสดีทุกคนอีกเทื่อนึงครับ ที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม ผมก็สิไปธุระต่อ สาขี่มอไซค์มาซิ่งมาว่าผ่านด่านบ่น้อ พะนะ ผ่านอีหลี แต่ว่าเพิ่นเก็บจ่อย ขอสวัสดีทุกๆคนอีกเทื่อนึงครับ และขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับผม บ่เอ่ยชื่อเอ่ยนาม ผมก็สิขอยุติการไลฟ์สดส่ำนี้ก่อนครับ ผมก็สิไปซ่อมตู้จ่ายเพิ่นก่อนครับ เพิ่นถ่าอยู่ พักเที่ยงพอดี ถนนโล่งแล้วครับ ขอสวัสดีและขอบคุณทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม